ตึง
ล
อีกรอบ
มพัด
ตึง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  ยังไม่พอ
ล มพัด
ตึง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 โอ้โห
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นนะคะ
ดูสัญญาณมือก่อน
คุณพี่ขา เชิญได้มาเวทีหน่อยได้ไหมคะ
เฮ้ย เดี๋ยวกาดมาอีก
ห นูมีของรางวัลให้หนูมีของรางวัลให้เชิญด้านบนเลยค่ะเชิญด้านบนหน่อยเร็ว อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะคะ เชิญด้านบนหน่อย อย่าเดินมาด้านข้างเลยนะคะมาคุณพี่
อ้าวไหมไทย ไหมไทยมาทำอะไรเนี่ย
เสียงดังๆให้เพื่อนหน่อยเร็ว เยี่ยมมาก
เรียกกาดไหม เจเรียกใคร
เขาจะลมพัดตึ้งก่อน
แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมีการแสดงคุณพี่ขา เมื่อกี้หนูเห็นพอลมพัดตึ้ง แดนเซอร์หนูเต้นอย่างนี้ลมพัด อันนี้จ้างมาโอ้โหเต้นแค่นี้ลมพัด นักร้องเต้นลมพัด พอแง่ไปเจอพี่ข้างล่าง
ทำไม
โอ้โห ลมพัด
นี่โอ้โห สุดยอดเลยเฮ้ย เจน
ว่าไงพี่
ถามพี่เขาสิ
อยู่แผนกอะไรคะชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
แผนก routing ครับ
แผนกอะไรนะคะ
Routing
เราจิ้งเสียงดังๆหน่อยเร็ว
น้องเจนจ๋า
ว่าไงพี่
เราถามคนที่ใช่ใช่ไหม
พี่ใช่ใช่ไหม
ใช่อะไร
อย่าเฮ้ยมึงอย่าแซวมึงอย่าแซวพี่กูคุณพี่ยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ แผนกอื่นจะสู้แผนกนี้บ้างไหมคะโอ้โห มีไหมคะมีไหมคะ มาเชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้โห ขอกางเกงได้ไหมครับ
โอ้โห
แค่กางเกงก็น่ากลัวแล้ว
อันนี้เอวอาจจะไม่เท่าไหร่แต่แต่งตัวกินขาด
เดี๋ยว
เฮ้ยแต่
ไม่ใช่เอวิสเฮ้ย
โอ้โห
หนูไม่แน่ใจนะคะว่าคุณพี่ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ใช่ไหม หนูอยากได้ผู้หญิงสักสองคนหนูมีของรางวัล เชิญค่ะเชิญค่ะร่วมสนุกได้นะคะ โอ้ย คุณพี่คุณเต็มที่เลยอ่ะ
มา
โอ้โหอีตัวนี้ใช่แน่
เฮ้ย
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะเนี่ย
มายังสับสนกับเพศมันอยู่
เฮ้ย
แบบนี้ต้องปล่อยฝ้ายแล้ว
ขอหนึ่งท่อนเพลงอะไรก็ได้มันๆมาเลย
เอาลองดู
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ขานี้มากันใหญ่เลย
เฮ้ยตอนนี้พี่มาเรียกสอหอแล้วนะ
อันนี้ศูนย์บรรเทาเมาหรือเปล่าครับ
คุณพี่ขา ปรบมือให้กับเครื่อง3,500อย่างหนูหน่อยแล้ว เป็นไง
เอาดนตรีมา music มา
ดนตรีมาเลย สู้กันไปเลยมา
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ไอตัวเหลืองนี่เสด็จเว้ย
โอ้ ยแต่ละคนเว้ย
โอ้โห
เพลงว่ามันจะฟังแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครมันเข้ามาบางคนรู้ว่าแรงใจบางคนก็เรียกสกาแต่ชุดแดงกีตาร์ก็รู้สึกรู้ว่าเรเก้มันมีเพลงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จ้าเฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยวเราจะมีคนตกรอบ
พอ
อ่า
เฮ้ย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 
โอ้โหไม่ยอมด้วย
โอ้โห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 
ไฟดูดหรือเปล่าครับ
โอ้โหโอ้โห
เอาล่ะเอาล่ะ เสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้วขอบคุณมากๆนะคะร่วมสนุกกับพวกเราซุปเปอร์ วาเลนไทน์นะคะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะจับรางวัลกันแล้วน้องเจนจ๋า
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่ที่ร่วมสนุกกันนะครับ
เอาไหมไทยมาแต่วันเลย